โบสปาคูน โบใครโบมันดูขนุนสิ ดูอนุนสิ ดูอนุนสิ พรทิพย์อย่าพึ่งนะ เอ้ยเออแปะคืออุ้ยจัดเกลียเลย เออ เออ ป้านพรทิพย์เต็มเลย เออ เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนี้ละ อันนุนของตัวเองก็มีนุนดูอันนุนสิ ดูอันนุนสิ โอ้ ดู YouTube เพิ่งตื่น YouTube เพิ่งตื่น ป้าดดินเต็มเลยพรทิพย์นี่ ดูสิ ถูแล้วพรทิพย์อยากถูแล้วพอแล้วนะพรทิพย์ โคก็มีเหมือนกัน อนายโชว์อนายโชว์อนายโชว์เอออยากโชว์อยากโชว์ นายของแท้ครับอนายของแท้ครับว่าเออ ฮึบเออ ฮึบ ฮึบสองขายกขึ้นสูงสองขาสูงฮึบ เออใส่พ่อใหญ่โอ๊ตแล้ว เอาพลทิพย์นี้จักอะไรดี โอ้ยคันคันพลทิพย์คันค่ะ เบาๆเด้อเจเด้อคันแต่คอนี่แหละพลทิพย์นี่ นุ่นสูง นุ่นช้างมักย่องสูง เออดูทำใส่พ่อใหญ่โอ๊ตสูง สูง นี่ <laughs> ได้ไหมเมื่อกี้ดิโอ้ยไม่ได้เลย เอาไหมนุ่น เออ อันนู้นทำไมโอ้ยเมื่อกี้ถ่ายรูปไม่ทันเลยค่ะนุ่นนี่ เดี๋ยวเอาเข็มมาเจาะขมับให้ขนุนขมับมันบวม เออดูพรทิพย์สิ มีความสุขมากพรทิพย์ดูหน้าตานางมีความสุขมาก เอ้ยคันใบหูมากเลยพรทิพย์ นี่ นุนรอบนึงสินุนถ่ายไม่ทันเลยเมื่อกี้นี่ อือ ทัสเปีย สูง สูงนุนสูงถ่ายรูปใหม่กันเร็วๆ สูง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 โอ้ บ่อสปาโคลนของใครของมันนะนี่ เดี๋ยวหมอนต่อไปมันก็เริ่มหายไปทีละนิดทีละนิดละอ้าวยก ยก โคกคันโคกคันดูโคกถูโคกคันครับ ดูโคกคันขาหลัง พรทิพย์คันหัว เอ็นดูพรทิพย์คันหัว โอ้ยคันหัวถือ คันหัวบุบ ถ้าช่วงบ่ายๆได้เล่นนี่โอ้เย็นสบายเลยเอานุนนุนยกขาสูงฮึบ เอาเร็วๆโอ้สุดหลังคาเลย โอ้ คันเลยอะนุน นุนเป็นช้างมักย่องขนุนนี่นะเอาไม้สิขนุน เอานายฮึบ ฮึบ โอเค ได้จ้อยดีมากได้แล้ว <laughs> กล้องมันไม่ทำงาน กล้องมันไม่ทำงานเมื่อกี้นุน ท่าสวยๆทั้งนั้นเลยขนุน พรทิพย์เบาๆพรทิพย์ บ้านโยกแล้วพรทิพย์นี่ อ่ะโคกก็คันนุ่น วาย เล่นอีกแล้ว ยังไงก็ไม่มีความสุขเท่าพี่ใหญ่กับแม่วาดหรอกมีน้ำให้เล่นตลอด24 ชั่วโมง อ้วนมากขนุนอ้วนมาก ซื้อฟักมาให้กินวะขนุนนี่ เอาละนุนพอหอมปากหอมคอขนุน ยามพ่อใหญ่ออดไปเพิ่นก็เศร้าลิ้นได้ ขนุนนี่ บ่อน้ำน้อยๆ พรทิพย์คันขาหลังค่ะดูนะ หนุนเสียงหน่อยเร็ว วันขายกล้วยได้ละขายเสียงหน่อยเร็ว เออ เสียงซื่อๆไม่ยังดอก โอ้ไม่ไหว ใครจะไปโรงเรียนยกมือขึ้น YouTube ยกมือขึ้นวะใครจะไปโรงเรียนแล้วยกมือขึ้น ไหนจะไปไหมโรงเรียนนี่ เกียร์โคกไปเลยเกียร์ขนุนไป มีขนุนไปเด้อ YouTube เฮ้ยเนาะ มองได้กับบ่มองได้มันอยู่มองหน้าคุกเอ้ย มาแล้วนุ่น เอะบ่นึกกี่คนปืดกี่ยนบ่เลยกี่ กระแตละกระแตมวยก้อนกี่ลายยนบ่วะกี่กระแตมวยก้อนละงา แม่กระแตมวยก้อนนี่ล่ะนี่ แป๊บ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  วันนี้จะไปเอา ใบมะพร้าววันนี้ได้กินของสูงแล้ววันนี้ช้างนี่ได้กินของสูงแล้ววันนี้ มื้ออื่นขายหญ้าเด้อจ้าเด้อวันอาทิตย์ขายหญ้าจ้าออเดอร์ได้นะคะแม่ FC อันนี้ออเดอร์ไว้แล้วของคุณพี่จินดา200ของคุณพี่ภูมิใจ300บังคับนะคะพี่ภูมิใจบังคับ ว่าวันอาทิตย์มีหญ้าขาย จองไว้เท่าไหร่ดีวะเขาว่า300แม่ควานว่า500แกว่า300นั่นแหละเออ400ไปแม่ควานว่าอย่างนี้ เขาจะบล็อกทิ้งแล้ว เขาจะบล็อกแล้วพี่ภูมิใจดีก็ว่า FC ท่านไหนหยอกได้ก็หยอก แม่ๆ FC ท่านไหนไม่ค่อยสนิท แม่ควาญก็ไม่กล้าหยอกหรอก ถ้าคนไหนสนิทสนิทหน่อยก็หยอกกันได้ แต่ไม่รู้พี่ภูมิใจเขาสนิทกับแม่ควาญไหม <laughs> คนใดหยอกได้ข้อยก็หยอกหมด ผู้ใดหยอกบ่ได้ ถึงว่าสนิทแต่หยอกไม่ได้ก็ไม่กล้าหยอกเหมือนเดิม แม่ ย้านเขาด่าให้ อย่างช่างมี่อย่างนี้หยอกได้ หนูนีอย่างนี้หยอกได้ โอ้ พี่ยาพี่อุไรนี่ไม่กล้าหยอกเด้อ พี่อินอย่างนี้หยอกได้ พี่อ้อยหยอกได้ จักหยอกได้บ่บุ หยอกได้เองคนเดียวนี่แหละ <laughs> ไปไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยูทูบด้วยเด้อ ชัยโยจะไปโรงเรียนแล้ว ชัยโยยังมะ นะชัยโยมะ ชัยโย ชัยโย ขวดนมก็จะหยุดให้กินแล้ว ชัยโย เมื่อคืนให้กินนมเจาะกล่องเอา ไม่ยอมดูดเลย ชัยโย ชัยโย ชัยโยวะ หัว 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 อยู่นะ หัว หัว ผม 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 ตูด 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 โอ้ย